ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NattyPunSukh นะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปตักบาตรทำบุญตอนเช้ากันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนิดๆนะคะ ไม่หกโมงครึ่งนิดๆหกโมงนิดๆนะคะ แล้วเราจะพาทุกคนไปใส่บาตร ที่ดอยสุเทพนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปถวายเพลถวายสังฆทาน แล้วก็จะไปปล่อยนกปล่อยปลากัน ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้อากาศดีมาก ทุกคนอากาศดีมาก ไม่ร้อนเลย ไม่มีแดดนะคะ ก็ วันนี้น่าจะดีอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ ก็ทุกคนก็จะเป็น อาหารที่จะใส่ตักบาตรนะคะ นั่นคือเทียนของแนทตี้นะคะ ก็เรามีพะแนงไข่ดาว แล้วก็ข้าวสวยนะคะ แล้วก็มีพะแนงไข่ดาว แล้วก็กะเพรา กะเพราเป็นสิ่งที่เป็นอาหารที่แนทตี้ชอบกินมากเลยค่ะ ก็เลย มาถวายนะคะ นี่ นี่นะคะ ทุกคนเรามาถึงที่แล้ว นี่เอาเทียนมาจุดที่คูบานะคะ ก็บรรยากาศ สวยมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักบาตร โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านโบ๊ทนะคะ เป็นร้านชื่อดังของเชียงใหม่เจ้าหนึ่งนะคะแนทตี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เรามากินอาหารเช้ากันนะคะ แต่ว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องเค้กของเขาที่นี่นะ เพราะฉะนั้นแนทตี้สั่งอันนี้มาเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ เป็นเค้กวานิลานะคะ ก็ธรรมดาเลย เพราะว่าแนทตี้ไม่ชอบกินเค้กแบบเวอร์ๆนะคะ และนี่ก็เป็นซาลาเปาไส้
ที่พอที่อาหารเช้าแม่
ไส้หมูสับไข่เค็ม แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกว่า
ข้าวต้มลูก
ข้าวต้มมัด แล้วก็ เป็น pastry นะคะ
โอ้เป็นเก้าอี้
นี่ร้าน นี่นะคะทุกคนก็เป็นนกนกแล้วก็ หอยปลาไหล สภาพแล้วก็ปลา ที่ต้องปล่อยกันนะคะ แล้วก็อันนี้หนูที่ถวายอยู่ในนี้ ไม่ใช่หนูจริงนะคะ <laughs> เป็นหนูรูปปั้น วัดลังกาค่ะทุกคนวัดลังกาเราก็จะมาปล่อยนกกันนะคะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะก็ขอให้น้อง ไปดีนะคะ ไปตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปแล้วอะไร <laughs> ไปแล้ว
ตาภาพแนทตี้ปล่อยนิดเดียวเนอะมันเป็นของพ่อใหม่กับแม่เอแต่ลูก
ก็ตภาพนะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า ว้าว นู่นนู่นมีตัวน้องอีก <laughs> นี่ทุกคนน้อง นี่คือตัวที่เราปล่อยไปนะ ขอให้น้องไป ไปดีๆนะปลอดภัยปลอดภัยครับ อืมน่ารักจังเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็เป็นทริปทำบุญนะคะสะเดาะเคราะห์ปล่อยนกปล่อยปลา นะคะก็นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ